วันนี้เราจะขึ้นนะครับในสมบัติของในเรื่องของเหมือนเดิมลูกแต่เป็นการอะไรครับใครบอกครูได้บ้าง การอะไร ก
นะคะ
ารหารใช่ไหม สมบัติอันสุดท้ายนะครับสมบัติสุดท้ายละนะครับนะสมบัติอื่นๆนะครับที่เป็นการหารนะครับนะที่จริงมันคือเศษส่วนนั่นแหละนะครับนะเศษส่วนก็คือการหารนะลูกเนาะนะครับเขาบอกว่าเมื่อมี a นะครับนะขยายหน่อย ใหญ่อีก โอเคใหญ่พอไหม เขาบอกว่าเมื่อมี a และ b แทนจำนวนใดๆนะครับ a และ b แทนจำนวนใดๆนะครับ ที่ไม่ใช่0และ n แทนจำนวนเต็มเหมือนเดิมนะครับ n แทนจำนวนเต็มเหมือนเดิม โดยที่เรามี a นะครับเศษ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับจะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n นั่นเอง นะครับนะส่วนด้วย b ยกกำลัง n นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวอย่างนะครับตัวอย่างจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ พวกเรามาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับนะถ้าเป็นในเรื่องของเศษส่วนบ้างนะครับนะวิธีทำ นะครับวิธีทำ เรามีนะครับเศษ16ส่วน49ทั้งหมดยกกำลัง5เขียนรอไว้ก่อน เขาบอกว่าในรูปเศษส่วนนะครับของเลขยกกำลังที่ฐานเป็นจำนวนเฉพาะ เอาแล้วฐานเป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นนักเรียนต้องมาแยกก่อนลูก นะครับนะเราเรียนเรื่องของการแยกตัวประกอบมาละ16นี่แยกตัวประกอบได้อะไร16
4 คูณ 4
4คูณ4 4คูณ4ครับนะแต่แยกได้อยู่ไหม
ได้ค่ะ
แสดงว่าได้
ได้
2คูณ2คูณ2คูณ2จริงไหมครับ ทันครูไหม ทันนะ4ตัวนี้แยกมาจาก2คูณ 2 4ตัวนี้ก็แยกมาจาก2คูณ2นะครับนะต่อไป
ทันค่ะ
นะครับ49ได้จากอะไร49
7 คูณ 7ครับ
7 คูณ 7
โอเค 7คูณ7 7คูณ7ก็จบแล้วเพราะ7คือจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมครับ นะดังนั้นเราก็จะได้นะครับนะ7คูณ7มันก็คือ7ยกกำลัง2 2คูณกัน4ครั้งก็คือ2ยกกำลัง4ใช่ไหมครับนะดังนั้น นะครับเราก็จะได้อะไรลูกนี่เราก็จะได้16ก็คือ2ยกกำลัง4ส่วนด้วย7ยกกำลัง2นะครับทั้งหมดยกกำลัง5นั่นเองนะครับทำช้าๆนะ ใครไม่ทันบอกคุณครูนะครับต่อไป นะครับทำไงต่อครับ นำเลขยกกำลังใช่ไหมข้างนอกนะครับนะเข้าไปข้างในจากอะไรครับ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n ในสมบัติเมื่อกี้นะครับนะสมบัติที่11นะครับใบความรู้ที่11นะครับ เราก็จะได้อะไรครับ2ยกกำลัง4นะครับนะทั้งหมดยกกำลัง5ใช่ไหมนะครูอ่านทำเป็นขั้นตอนนะ เดี๋ยวขอลบวงเล็บแรกนี้ก่อน ชื่อโอเค ข้างล่างก็ได้7นะครับยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5เหมือนกัน นะครับจากนั้นเราก็ไปใช้สมบัติเดิมนะครับนะสมบัติเดิมก็คือเอาเลขยกกำลังคูณเข้าไปนะครับก็จะได้2ยกกำลัง4คูณกับ5นะครับนะหรือใครเข้าใจแล้วทำนะครับทำไปเลยก็ได้นะครับนะเอา4คูณ5ไปเลยก็ได้นะครับนะ แต่คุณครูจะให้พวกเรานะครับเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ7ยกกำลัง2คูณ5แบบนี้ นะครับจากนั้นได้อะไรครับนี่เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันเราก็จะได้2ยกกำลัง20นะครับส่วนด้วย7ยกกำลัง10ใช่ไหมครับ ทันไหม ทันไหมเอ่ยเด็กๆ ใช่ไหมครับ Hello เด็กๆจ๋า เงียบ
เฮลโลทันก็ได้ค่ะ
ตอบครูสักคนหนึ่งสิ
ทันครับ
โอเค เหมือนครูพูดอยู่คนเดียว นะ ตอบครูหน่อยนะ โอ้ยสอนห้องหนึ่งนี่ สอนห้องอื่นนี่ต้องบอกให้เงียบนะ สอนป.5 นี่ต้องบอกให้เงียบแต่สอนป.6 นี่ต้องบอกให้พูด
ครูคะสอนป.5 ครูต้องปรับโหมดโหดเหรอคะ
เออใช่ ถามแพรวาดูสิน้องมันเรียนกับครูอยู่ โอเคนะครับตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2นะครับ ตอนนี้เรามีนะครับ5ยกกำลังลบ3ทั้งหมดยกกำลังลบ4คูณกับ7ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับส่วนด้วยนะครับ7ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง ลบ4นะเขาบอกว่า ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก นะครับนะเขาสนใจแค่เลขชี้กำลังต้องเป็นบวกแค่นั้นนะฐานเป็นอะไรก็ แล้วแต่เลยนะครับนะไม่ได้บังคับให้เป็นจำนวนเฉพาะละนะครับแต่ที่จริงโจทย์มันก็ฐานเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหม นะครับ พวกเรามาดูนะครับวิธีทำ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็เขียนโจทย์มาก่อนลูกนะครับ5ยกกำลังลบ3ทั้งหมดยกกำลังลบ4นะครับคูณกับ7ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5ส่วนด้วยนะครับ7ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังลบ4นะครับนะทั้งหมดยกกำลังลบ4นะครับ ก่อนนะครูส่งโจทย์ให้ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องจัดรูปนะครับนะเลขยกกำลังเนี่ยสำคัญเลยก็คือการจัดรูปนี่แหละนะครับ จัดรูปก่อนนะครับ5ยกกำลังลบ3ทั้งหมดยกกำลังลบ4เนี่ยเราก็เอาลบ4คูณเข้าไปข้างในใช่ไหมเราก็จะได้ อะไรครับ ได้อะไร5ยกกำลังอะไร ลบ3นะครับคูณกับ ลบ4ใช่ไหมครับ และทั้งหมดคูณกับ7ยกกำลัง2คูณกับ5นะครับนะ7ยกกำลังเลขชี้กำลังก็คือ2คูณกับ5นั่นเองส่วนด้วยนะครับส่วนด้วยอะไรครับ7ยกกำลังลบ4นะครับส่วนด้วย5ยกกำลังลบ4ใช่ไหมครับ ถึงตรงนี้ทันไหมเด็กๆ ทันไหมครับ
ทันครับ
โอเคนะครับนะคุณครูจะทักเป็นระยะระยะก็ได้นะ ต่อไปนักเรียนก็จับเลขชี้กำลังคูณกันนะครับนำ5นะครับนะ ลบ3คูณกับลบ4ลบเจอลบต้องเป็นอะไร
บวกครับ
ลบเจอลบเป็นบวก
บัวค่ะ
ลบเจอลบเป็นบวกนะครับนะลบ3คูณลบ4ก็ได้
12
12โอเคครับคูณกับ7นะครับ2คูณ5ก็ได้10นะครับส่วนด้วยนะครับส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย7ยกกำลังลบ4นะครับส่วนด้วย5ยกกำลังลบ4ทำไงต่อครับเด็กๆใครตอบกูได้บ้างถ้าเจออย่างนี้ทำไงต่อ ทำไงต่อ
เอา5ยกกำลัง 12คูณ7ส่วน10มา
เออ
ยังไงนะลูก ทำไงต่อ ใครตอบกูได้บ้างทำไงต่อ นะเราถึงตรงนี้แล้วนะ นี่เราถึงตรงนี้แล้วนะ
ทำหารข้างล่างก่อนเหรอคะ
เราจะรวม ทำฐานข้างล่างก่อน นักเรียนที่
ไม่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 
จริงตรงนี้มันคือส่วน
ไม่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 
ที่จริงตรงนี้มันคือส่วนทั้งหมดใช่ไหม นักเรียนเคยจำหารเศษส่วนได้ไหม ถ้าเรามี
เอาไปหารปกติเลยเหรอ
ที่จริงมันคือการหารใช่ไหมแต่พอเศษส่วนนะเราต้องเปลี่ยนหารเป็นอะไร
คูณ
เปลี่ยนหาร
คูณ
เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหม
ส่วน
สมมติว่าครูอันมี5ส่วน3แบบเนี้ยนะครับ5ส่วน3หารส่วนด้วย7ส่วน8แบบเนี้ย นะครับมันก็คือการหารใช่ไหมลูกใช่ไหมก็คือ5ส่วน3หารด้วย7ส่วน8นะครับมันคือ5ส่วน3หารด้วย7ส่วน8ใช่ไหม เวลานักเรียนทำนักเรียนก็เอา5ส่วน3อยู่เหมือนเดิม ใช่ไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ จาก7ส่วน8ก็กลายเป็น8ส่วน7แบบนี้ใช่ไหม ทันไหม
ทันค่ะ
เช่นเดียวกันลูกไอ้ตรงนี้คือเครื่องหมายหาร นะมันเป็นส่วนทั้งหมดซึ่งมันเป็นเศษส่วนซ้อนนะครับนะดังนั้น นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับนะ5ยกกำลัง12คูณกับ7ยกกำลัง10เนี่ยนะครับนะตรงนี้ถ้าเป็นหารนะครับเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับเราจะได้ ขอเปลี่ยนสีก่อนนะ เราก็จะได้5ยกกำลัง12คูณกับ7ยกกำลัง10นะครูอ่านเขียนส่วนหนึ่งให้ก็ได้อาจจะได้เห็นภาพชัดเจน นะครับครูอ่านเขียนหารกับ7ยกกำลังลบ4ส่วนด้วย5ยกกำลังลบ4แบบนี้ครูอ่านเขียนแบบนี้เห็นภาพชัดไหม นะครับนะถ้าเป็นแบบนี้ นะครับนะ มันจะชัดเจนเดี๋ยวคุณครูขอลบก่อน อุ้ยไม่ใช่ ลบก่อนลบก่อนลบก่อน ถ้าคุณครูเขียนแบบนี้นักเรียนจะเห็นภาพได้ชัดเจนก็คือตรงเนี้ยคือเครื่องหมายหารนั่นเอง นะครับนะเครื่องหมายหารดังนั้น ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณครับเด็กๆเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับนะเปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวตั้งอยู่เหมือนเดิม5ยกกำลัง12คูณกับ7ยกกำลัง10ส่วน1เขียนส่วน1ไว้จะได้ไม่งงเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนของตัวหารนะครับก็จะได้แล้วครับ5ยกกำลังลบ4ส่วนด้วยอะไรครับ7ยกกำลังลบ4โอเคไหมทันครูไหม ทันไหมทันไหม
ทันก็ได้ครับทันก็ได้ครับ
อันทันก็ได้ด้วยเหรอมีทันก็ได้ด้วย <laughs> เข้าใจไหมลูกที่คุณครูอธิบายตรงนี้
เข้าใจครับ
เดี๋ยวจะไปช้าๆนะใครไม่ทันบอกครูนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับพอเราได้นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณเราก็จับนะครับตอนนี้ข้างบนของเรามี5ยกกำลัง12คูณกับ7ยกกำลัง10คูณกับ5ยกกำลังลบ4แต่ข้างล่างของเราเหลือตัวเดียวแล้วก็คือ7ยกกำลังลบ4โอเคไหม จับ5นะครับ5เหมือนกันฐานเหมือนกันนะครับดังนั้นก็คุณครูก็จะได้นะครับคุณครูก็จะได้5ยกกำลัง12ฐานเหมือนกันคูณกันอยู่ก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันบวกกับลบ4นะครับคูณกับ7ยกกำลัง10ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะส่วนด้วย7ยกกำลังลบ4ก็อยู่เหมือนเดิม นะครับ คุณครูต่อข้างๆนี้เลยนะ12บวกลบ4ก็จะได้5ยกกำลัง8ใช่ไหมครับ นะ5ยกกำลัง8คูณกับ7ยกกำลัง10ส่วนด้วย7ยกกำลัง4ลบ4ใช่ไหม จากนั้นเราก็เอา7ยกกำลังลบ4ขึ้นไปใช่ไหม7ยกกำลังลบ4ขึ้นไปใช่ไหมครับ นะ ขวัญต่อข้างล่างนะเราก็จะได้5ยกกำลัง8นะครับ คูณกับ7ยกกำลัง10นะครับ7ยกกำลังลบ4ข้างล่างตรงนี้นะครับนะถ้าเราเอาขึ้นไปเลขชี้กำลังก็จะเป็นบวกใช่ไหมเราก็จะได้คูณกับ อะไรครับ คูณกับ7ยกกำลัง4แบบนี้นะครับนะ จากนั้นทำไมครับ จัดรูปเหมือนเดิมก็จะได้5ยกกำลัง8 7อันนี้ครูคิดเลยนะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน10บวก4ก็ได้7ยกกำลัง10เท่าไหร่ครับ14โอเคไหม ทันไหมลูกดังนั้นคำตอบของเราก็คือ5ยกกำลัง8คูณกับ7ยกกำลัง14นั่นเอง นะครับนะ ทันไหมครับเด็กๆ
ทันทันทันนิดนึงค่ะ
ทันก็ได้ครับ
ทันก็ได้ค่ะ
ทำไมต้องใช้คำว่าทันก็ได้ด้วยอ่ะแสดงว่าไม่ทันแน่นอนเลยเนี่ย
มันแบบครึ่งทางครึ่งไม่ทันนะคะงั้นเอาทันก็ได้ค่ะครู
งั้นครูอธิบายใหม่ดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเกรงใจครับ
เดี๋ยวหนูดูคลิปย้อนหลังก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นมาดูตัวอย่างแบบฝึกทักษะเราลูกตัวอย่างแบบฝึกทักษะเราดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะครูเกรงใจครูค่ะ
นะครับโอเคโอเค แป๊บนึง ใครไม่ทันดูคลิปย้อนหลังนะครับ ตัวอย่างแบบฝึกทักษะ โอ้ยตายแล้วทำยังไงเนี่ยนักเรียนงงเหรอ โอเคเดี๋ยวคุณครูขอหยุดแชร์แป๊บนึง นะครับ เอาไปแชร์แบบฝึกทักษะให้ วันนี้มี4ข้อนะครับแบบฝึกทักษะนะครับนะแต่เดี๋ยวเราคุณครูจะทำนะครับตัวอย่างข้อที่1ให้พวกเราดู นะครับตัวอย่างข้อที่1นะครับนะตัวอย่างข้อที่1เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์โดยให้คำตอบอยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะครับที่มีเลขชี้นะลูกนะไม่ใช่ช้ำนะเนี่ยชี้ เลขชี้กำลังนะครับเป็นบวกนะครับนะเลขชี้กำลังเป็นบวกนะครับดังนั้น อย่างเช่นข้อที่1เนี่ยนักเรียนก็วิธีทำเขียนมาก่อนลูก นะครับ a ยกกำลังลบ3 b ยกกำลังลบ2 ส่วนด้วย
ครูครับ
a ครับ
ปริ้นหรือทำลงในสมุดครับ
ปริ้นใครปริ้นได้ปริ้นเลยนะลูกนะใครปริ้นไม่ได้ก็ทำในสมุดหรือกระดาษพอร์ตนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวครูวันนี้คุณครูจะให้ส่งในซูมนี่แหละในทีมนี่แหละนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวครูจะสั่งอีกทีนึงa ยกกำลัง2 b ยกกำลังลบ1นะครับทั้งหมดยกกำลังลบ2นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าครูคะหนูจัดการในวงเล็บก่อนได้ไหมได้ นะครับนะครูอ่านจะจัดการในวงเล็บก่อน นะครับจัดการในวงเล็บหมายความว่าไงตอนนี้ครูอ่านทำวงเล็บเป็นสี่เหลี่ยมนี้ดีกว่าจะได้มองง่ายนะครับ คุณครูจะเอาข้างล่างเนี่ยขึ้นไป นะครับจะเอาข้างล่างขึ้นไปนะครับนะดังนั้นจะเอาตัวส่วนขึ้นไปนะครับดังนั้นเลขชี้กำลังก็จะทำไมครับเปลี่ยนไปนะครับนะดังนั้นก็จะได้ a ยกกำลังอะไรครับลบ3นะครับนะกับ b ยกกำลังลบ2นะครับนี่คือตัวนี้นะครับนะตัวเศษ นะคุณครูก็จะเอา a ยกกำลัง2ขึ้นไปก็จะกลายเป็น a ยกกำลังลบ2นะครับคูณกับ b b ลบ1อยู่ถ้าขึ้นไปก็กลายเป็น b ยกกำลัง1หรือ b เฉยๆนะครับใครจะเขียน b เฉยๆก็ได้นะครับนะทั้งหมดยกกำลัง2นะครับครูอ่านก็จัดข้างในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะครูอ่านก็จัดในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน a ยกกำลัง3กับ a ยกกำลังลบ2นะครับก็จะได้ a ยกกำลังลบ3นะครับ บวกกับอะไรครับ a ยกกำลังลบ2ก็คือเลขชี้กำลังเป็นลบ2นะครับนะอีกตัวหนึ่งก็คือ b ยกกำลังลบ2นะครับนะ ก็บวกกับ1นั่นเอง นะครับและทั้งหมดก็ยังยกกำลัง2อยู่ นะครับทั้งหมดก็ยังยกกำลัง2อยู่ นะครับ ต่อไปจะได้อะไร นะครับขั้นตอนที่3นักเรียนก็จะได้ อะไรครับลบ3บวกลบ2ได้เท่าไหร่ ลบ3บวกลบ2 ก็ได้ล
ลบห้า
บ5ก็จะได้ a ยกกำลังลบ5 b ยกกำลังลบ2บวก1ก็ได้ลบ1ใช่ไหมครับลบ2บวก1ก็ได้ลบ1ทั้งหมดก็ยังยกกำลัง2แล้วเราค่อยเอายกกำลัง2ตัวนี้กระจายเข้าไป นะครับนะกระจายเข้าไป นะครับนะ โอเคจากนั้นให้นักเรียนกระจายนะครับเลขยกกำลังจากสมบัติของเราที่เราเรียนมาก็จะได้ a ยกกำลังลบ5คูณกับลบ2นะถ้ากระจายเข้าไปต้องเป็นการคูณของเลขชี้กำลังนะครับ b ยกกำลังลบ1คูณกับ2นะครับก็จะได้คำตอบแล้วนั่นก็คือ a ยกกำลังลบ5คูณกับ2ได้ลบ10นะครับ b ยกกำลังลบ1คูณ2ก็ได้ลบ2แต่เขาบอกว่าเลขชี้กำลังต้องเป็นบวกดังนั้นนักเรียนก็จัดรูปซะนะครับนะเอามาไว้เป็นเศษส่วนนะครับก็จะได้1ส่วน a ยกกำลัง10นะครับ b ยกกำลังลบb ยกกำลัง2โอเคไหมลูกทันไหม นะครับนี่คือตัวอย่างที่1 นะครับ
ทันก็ได้ค่ะ
แพรวาเหรอแพรวาเหรอ ต้องทันนะต้องทันนะไม่ทันก็ได้ไม่ได้นะ
ค่ะ
โอเคนะนักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับนะถ้า ติดตรงไหนติดตรงไหนนะครับนะสอบถามคุณครูได้นะครับเนาะ ดังนั้น เดี๋ยวคุณครูจะนัดหมายนะครับพวกเราตอนนี้แบบฝึกหัดมีอยู่4ข้อนะครับข้อ3ข้อ4ไปทำเองนะครับ2 3 4ไปทำเองนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานไปให้ในกลุ่มเรา นะครับในกลุ่มเราแล้วก็ให้นักเรียนแนบส่งมาที่ Microsoft Teams เลยเดี๋ยวครูจะไปมอบหมายงานแบบใบงานนะครับนะแบบนี้เลยนะแบบฝึกหัดทักษะที่11นะครับนะให้นักเรียนแนบส่งมานะครับนะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมานะครับ ใครจะปริ้นทำก็ได้นะครับหรือใครจะทำในสมุดได้กระดาษพอร์ตได้นะครับกระดาษพอร์ตได้ นะ นัดหมายนะครับตอนนี้เรื่องเลขยกกำลังจบแล้วนะครับคุณครูจะสอบนะครับคุณครูจะสอบพวกเราโดยให้พวกเราสอบอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะครับจะส่งลิงก์ไปให้นะครับภายในวันพรุ่งนี้